บทที่สิแปดพมวิหารภาวนาเมตตหาย,ยอีวมมีสุตังอีกังสมยังพระควาสวัตถยังวิหรารติเชตวเนอนาถาปินทิกัสสะอารามตตระโขพระควาวิขูอามันเตสิพิกขวติพระทันเตติเตพิกูพระควาตปัจจโสสุพระควาเอตะทโะวจะเมตตายาพิกเวเจตวิมุตติยา อาเสวิตายะพาวิตายะปหูรีกตาญะญาณิกตายะวตทุกตายะอนุทิตายะปริคิตายะสุสมาราทายะเอกาทศานิสังสาปฏิกังขากตเมเอกาทศิทสัสสุขังสุปฏิสุขังปฏิพุชติน้าปาปะกังสุปินังปัสติมนุษยมนุษสานัง วิโยโหติอมนุสานังวิโยโหติเทววตาระขันตินาสะอกิวาวิสังวาสัธังวากมติตุวตังจิตตังสมาธิยติมุขาวันโนวิปัสีทัติอสัมมุลโหกาลังกโรติอุตริงอป,ปติวิชันโตพมโลกูปโคโหติเมตายะพิกเวเจโตว,วิมุตติยา อาเสวิตายะพาวิตายะพังหูดีกตายะยานีกตายะวัตถุกตายะอนุติตายะปาริจิตายะสุสัมมาระายะอิเมเอกาทศานิกสังสาปฏิกังขาอธิอโนทิโสพรฒนาเมตตาเจโตวิมุตติอธิโอทิโสพัฒนาเมตตาเจโตวิมุตติอธิทิสาพัฒนาเมตตาเจโตวิมุตติกติหากเรหิต อนุทิโสพรฒนาเมตตาเจโตวิมุตติกติหาการหิโอทิโสพัรนาเมตตาเจโตวิมุตติกติหาการหิทิสาพัรนาเมตตาเจโตวิมุตติปัญจหาการรหิอนุทิโสพรฒนาเมตตาเจโตวิมุตติสัตหากาเรหิโอทิโสพัรนาเมตตาเจโตวิมุตติทัหากาเรหิทิสาพัฒนาเมตตาเจโตวิมุตติกตเมหิ ปัญจหาการิรีนอโนทิโสพัฒนาเมตตาเจโตวิมุตติสัเพสัตาอเวราอภยาปชานีคาสุขียตานังปริหารันตุสัเพปานาอเวราอภยาปชานีคาสุขียตานังปริหารันตุ ส era, uki, ัพเพภูตาวราอภยาปัชานิคาสุขียตานังปริหารันตูสัพเพปุขราเวราอภยาปัชานิคาสุขียตานังปริหารันตูสัพเพอตตภาวะปริยาปนาเวราอภยาปัชฌานิฆาสุขียตานังปริหารันตูติอิเมหิปัญจหากาเรหิอนุทิโสพระนาเมตตาเจโตวิมุตติกตเมหิสัตตะหากาเรหิโอทิโสพระนาเมตตาเจโตวิมุตติ สภาอิติโยอเวราพยาปชาอินิคาสุขียตานังบริหารันตุสเพปบริษาอเวราพยาปชาอินิคาสุขียตานังบริหารันตุสเพอริยาเวราพยาปชาอินิคาสุขียตานังบริหารันตุสเพอนริยาเวราพยาปชาอินิคาสุขียตานังบริหารันตุสเพเทวาอเวราพยาปชาอินิคาสุขียตานังบริหารันตุสเพมนุษยสาเวราพยาปชาอินิคาสุขียตานังบริหารันตุสเพ วินิปาติการเวลาพยาบัญชานี้คาสุขียตานันพริหารตุติอเมหิสตหาการเรหิโอทิโสภะรนาเมตตาเจโตวิมุตติกะตะเมหิทัสหาการเรหิทิสาภระนาเมตตาเจโตวิมุตติ สภเุลรติมายะทิสายะสัตตาเวราพยาปชานิกาสุขีอัตานังปริหารันตุสเผลรติมายะทิสายะสัตตาเวราพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสเพอุตรายะทิสายะสัตตาเวราพยาปชานีคาสุขีอัตานังปริหารันตุสเพรทักินายะทิสายะสัตตาเวราพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสภเุลรติมายะอนุสัก อนุทิสายะสัตตาเวราพยาปัจะานิคาสุกียัตานังปริหารันตุสัพเพปัชิมายะอนุทิสายะสัตตาเวราพยาปัจะานิคาสุกียัตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะสัตตาเวราพยาปัจะานิคาสุกียัตานังปริหารันตุสัพเพทักินายะอนุทิสายะสัตตาเวราพยาปัจะานิคาสุกียัตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะสัตตาเวราพยาปัจอานิคาสุกีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะสัตตาเวราพยาปัจอานิคาสุกีอัตานังปริหารันตุสัพเพปบรัติมายะทิสายะปานาเวราพยาปัจอานิคาสุกีอัตานังปริหารันตุสัพเพปชิมัยยะทิสายะปานาเวราพยาปัจอานิคาสุกีอัตานัง perliharaan tuh sepeda kinanya di saya panahwer apa ya baca nikah Suki tanang peliharan tuh se be dimayaan di saya pan we apa ya peca nikah Sugia tanang peliharan tuh se baci Mayan di saya panah We apa ya baca tanang perliharan tuh se Uterrayaanu di saya panah We apa ya baca nikah Suki tanah ສັບເພທັກກິນາຍະອະນຸທິສາຍຍະປານາาວລາພະຍະປະຈານີຄະສຸຂິຍະຕານັງ สเเหิติมายะทิสายะปานาวราพยาปชะนิคะสุข e ีอัตานังปริหารันตุสเพอุปริมายะทิสายะปานาวราพยาปชานิคะสุขีอัตานังปริหารันตุสเพบรติมายะทิสายะภูตาเวราพยาปชานิคะสุขีอัตานังปริหารันตุสเปจชิมายะทิสายะภูตาวราพยาปชานิคะสุขีอัตานังปริหารันตุสเพอุตรายะทิสายะภูตาเวราพยาปชานิคะสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายาทิสายะภูตาเวราพยาปัจชานิคาสุขีอตานังปริหารันตูสัพเพปุรัติมายะอนุทิสายะภูตาเวราพยาปัจานีคาสุขีอตานังปริหารันตุสัพเพปชิมายะอนุทิสัยยภูตาเวราพยาปชานิคาสุขีอตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะภูตาเวราพยาปชานิคาสุขีอตานังปริหารันตุ สัพเพธัมมายะอนุทิสสยัพูตาเวราภยาปัจจานิคาสุขิอัตตานังปริหรันตุสัพเพหิมายะทิสยูตาเวรายาปัจจานิคาสุขอัตตานังริหรันตุสัพเพอุปริมายะทิสยูตาเวรายาปัจจานิคาสุขอัตตานังริหรันตุ

ปัจจิมายะนุติสายะปุกกราเวราภยะปัจจะนิคาสุขีอัตานังปริหาันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะปุคาราเวราพยาบัญชาอนิฆาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพลักกินายะอนุทิสายะปุคาราเวราพยาบัญชาอนิฆาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพหิติมายะทิสายะปุคาราเวราพยาบัญชาอนิฆาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะปุคาราเวราพยาบัญชาอนิฆาสุขีอัตานังปริหารันตุ ส ais, ัพเปบุรัติมายะทีสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวราพยาปชานีคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปบัจมายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวราพยาปชานีคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวราพยาปชานีคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพ ทักกินายดิสายะอัตตาภาวะปริยาปนาเวลาภิญญาปัญญานีคาสุขียตานังปเรหะรันตุสเพปุรัติมายะอนุติสายะอัตถาอัตตาภาวะปริยาปนาเวลาภยาปัญญานีคาสุขียตานังปเรหะรันตุสเพปั ปชิมายะอนุทิสัยะอัตตาภาวะปริยาปนาอเวราพยาปชาอินิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสเพอุตรายะอนุทิสัยะอัตตาภาวะปริยาปนาอเวราพยาปชาอินิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสเพทักขินายะอนุทิสัยะอัตตาภาวะปริยาปนาอเวราพยาปชาอินิคาสุขีอัตานังปริหารันตุ

อิตโยอเวราพยาปชานิคาสุกีอัตานังปริหารันตุสภะปัชิมายะทิสายะอิตโยอเวราพยาปชานิคาสุกีอัตานังปริหารันตุสภะอุตตรายะทิสายะอิตโยอเวราพยาปชานิคาสุกีอัตานังปริหารันตุสภะทักขินายะทิสายะอิตโยอเวราพยาปชานิคาสุกีอัตานังปริหารันตุ สภาบรัิมายะอนุทิสายะอิิโยเวราพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสภาปชิมายะอนุทิสายะอิิโยเวราพยาปัจชานิคาสุขีอัตานังบริหารันตูสภาอุตรายะอนุทิสายะอิิโยเวราพยาปัจานิคาสุขีอัตานังบริหารันตุสภาทักขินายะอนุทิสายะอิิโยเวราพยาปชานิคาสุขีอัตานังบริหารันตูสภาเหติมายะทิศายะอิิโยเวราพยาปัจชานิคาสุขีอัตานังบริหารันตุ สภะอุปริมาญาทิสายาอิิโยเวราพยาปชะนิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสภเพปุริติมายาทิสายญาปุริสาเวราพยาปชะนิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสภเปปชิมายาที่สายญาปุริสาเวราพยาปชะนิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสเพอุตรายญาที่สายญาปุริสาเวราพยาปชะนิคาสุขีอัตานังปริหารันตุ

ສັບພະທກິນາຍະອະນຸທິໄສຍສາພສຸລ

อริยะเว a าภยาปัจ k านิกาสุกิอัตตานังปริหารันตุสัพเพท a ก a ิณายะทิสายะอริยะเวลาภยาปัจฉานิกาสุ a ิอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุฏิมายะอนุทิสายะอริยะเวลาภยาปัจฉานิกาสุกิอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปชิมายะอนุทิสัยะอริยเวราพยาปบจานิกาสุขียตานังปริหานันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสัยะอริยเวราพยาปบจานิกาสุขียตานังปริหานันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสัยะอริยเวราพยาปบจานิกาสุขียตานังปริหานันตุสัพเพเหติมายะทิสัยะอริยเวราพยาปบจานิฆาสุขียตานังปริหานันตุสัพเพอุ

Sape utaraya di saya ana ria wera apa ya pecah anika sukiyata nanang pani harantu. Sape rakina ya di saya ana ria wera apa sukiyata nanang pani Sape pura anu di ana อริยาเวราภยาปัจฉ s นิคาสุขิอัตตานังปริหานันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอนริยาเวราภยาปัจฉานิคาสุขิอัตตานังปริหานันตุสัพเพอุตตรายะอนุทิสายะอนริยาเวราภยาปัจฉานิคาสุขิอัตตานังปริหาันตุ

สเพปรติมายะทิสายะเทวาอเวราพยาปชาอีิคาสุขีอัตานังปริหารันตูสเพปปชิมายะทิสายะเทวาอเวราพยาปชาอีิคาสุขีอัตานังปริหารันตูสเพอุตรายญทิสายะเทวาอเวราพยาปชาอีิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสเพทักขินายะทิสายญเทวาอเวราพยาปชาอีิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสเพปุรติมาญอนุ ทิสายะเทวาเวราพยาปัจจะนิคาสุขีอตานางังบริหารันตุสัพเพปัจชิมายะอนุทิสายะเทวาเวราพยาปัจจะนิคา สุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะเทวะเวราพยาปัชะอนิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพทัคินายะอนุทิสายะเทวะเวราพยาปัชะอนิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายะเทวะเวราพยาปัชะอนิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะเทวะเวราพยาปัชะอนิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพบุรติมายะทิสายะมนุษย์ อเวราอภยาปชานิคาสุขียัตานังปริหารันตุสเพปจิมายตทิสายะมนุษาอเวราอภยาปชานิคาสุขียัตานังปริหารันตุสเพอุตรายตทิสายะมนุษาอเวราอภยาปชานิคาสุขียัตานังปริหารันตุสเพทักขินายาทิสายะมนุษาอเวราอภยาปชานิคาสุขียัตานังปริหารันตุสเพปบุรติมายะอนุทิสายะ

มนุษสาเวราพยาปัญชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุ

อนิคาสกีอัตานังปริหารันตุสเพปชิมายะอนุทิสายะวินิปาทิกาเวราพยาบชาอนิคาสุกีอัตานังปริหารันตุสเพออุตรายะอนุทิสายะวินิปาติกาเวราพยาบชาอนิคาสกีอัตานังปริหารันตุสเพทักกินายะอนุทิสายะวินิปาฏิกาเวราพยาบชาอนิคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สภเเหติมายาทิสายาววนิปาติกาเวราพยาปจะนิคาสุขีอัตานังปริหารันตตสเเอุปริมายาทิสายาเวนิปาติกาเวราพยาปจะนิคาสุขีอัตานังปริหารันตตติอิเมหิทัสหากาเรหิทิทิสาพภะนาเมตตาเจโตวิมุตติสเเสังสตานังปีระนังวัดเชตวาอปีระนายะอุปคาตังวัดเชตวาอนุปคาเตนะสันตาปังวัชเชตวาอาสันตาเปนะ ปริยาทานังวัจเจตวาอปริยาทานีณวิเหสังวัจเจตวาอภิเหสายะสเพสตาเวริโนโหนตุมาเวริโนสุขิโนโหนตุมาทุขิโนสุขิตตาโหตุมาทักิตตาติอิเมหิตทหาการหิัสเพสตาเมตตาญาติเมตตาตังธรรมังเจตายติตีเจโตสัพพพยาปาทัปะ ปริยุทธาเนหิมุจจติติวิมุตติเมตตาจาเจโตวิมุตติจาิเมตตาเจโตวิมุตติเมตตาพรมมวิหารภาวะนานิพิตาบทที่สิบเก้าเทวตาโอุโยชนะคาถาทุกขปตาจนิดทุกขาพยปปตตาจนิพระยาโสกป,ปตาจนิโสกหนตูสเพปิปาณิโน เอตาวตาจะอัมเหหิสัมภะตังปุญญสังสัมปทงังสเพเทเว,วานุโมทันตุสัพะสัมปัติสิทธิยาทานังทัันตุสัททายะสีลังรักขันตุสัพทาภาวนาภิอรตาโหตุขัจฉันตุเทวตาคตาสเพพุทธาพระปตาปเจก,กานจะยังพารังอรหันตานันจะเตเจนารักขังพันธามิสพโส สภีพุทธาภรัพตาปจีการนันจะยังพระลังโหรานทานันเจติชินาระกังปันธามิสสพพัสโซสภีพุทธาภรัตาปจีการนันจะยังพระลังโหรานตานันเจติชินาระกังปันธามิสัพพัสโซสพีพุทธาภรปพตาปจีการนันจะยังพระลังโหรานทานันเจติชินาระกังปันธามิสัพพั <bold word> สโซ <off exp conception> สพีพุทธ <limitation> าภรัตาปจีการนันจะยังพระลังหรานตานันเจติชินะระกังปันธามิสสพพัสโ สเพพุทธารัตตาปจกานันจะยังพระรังหาตานันจะเตเชนรักขังพันธามิสสะพโสสเพพุทธารัตตาปจิกานันจะยังพระรังหารานันจะเตเชนรักขังพันธามิสัพโสโวสเพพุทธารัตตตาปจิกานันจะยังพระรังหาตานันจะเตเชนรักขังพันธามิสัะพโสโวสเพพุทธารัตตาปจกานันจะยังพระรังหาตานันจะเตเชนรักขังพันธามิสัพโส ด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพลี่ยนและอนิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริสและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอถวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะาเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอํานวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิตาย,ยอดเศรษฐีเลียนยอดเศรษฐีเลียนไหวครู68ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สสิ่งสร้างขึ้นให้เปลี่ยนด้วยพระอนุภาพแห่งพระปริศจงสําเร็จศักดิ์สิทธุทุกประการเธอ